ส่วนประกอบสำหรับการทำขนมถั่วแปบนะคะ ก็จะมีถั่วแปบนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย น้ำอุ่นใสสะอาด มะพร้าวขูด นี่จะเป็นมะพร้าวขูดของสวีเดนนะคะ ซึ่งจะเป็นมะพร้าวขูดอบแห้งนะคะ ซึ่งเขาจะบรรจุในแพ็ค เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยมีมะพร้าวสดขายเป็นลูกๆนะคะ จะหายากมาก ป้า kwang ก็เลยจำเป็นต้องใช้มะพร้าวขูดที่เขาอบแห้งแล้วนะคะ มันจะเขียนว่า Riven kokos นะคะ มะพร้าวขูดนะจ๊ะนะ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะแข็งนะคะ คือมันจะแข็งอะค่ะ แต่ว่าเราไม่สามารถเอามาทำถั่วแปบได้แบบแข็งๆเนาะค่ะ เพราะว่าเราทำใส่ถั่วแปบเนาะจ้ะเนาะ ก็คือเทคนิคนะคะ เคล็ดลับนะจ๊ะ ป้า kwang ก็จะเอามาเทอย่างนี้ค่ะ ป้า kwang จะบอกวิธีนะคะสำหรับการทำใส่ถั่วแปบ ซึ่งมันจะต้องเป็นมะพร้าวขูดที่เป็นนิ่มๆนะคะ เพราะว่าที่เราได้มาเนี่ย มันเป็นมะพร้าวขูดแบบอบแห้งนะคะ เราก็จะต้องนำมาผสมกับน้ำอุ่นนะคะ ผสมกับน้ำอุ่น ใส่น้ำอุ่นลงไป ให้เขาผสมกันคลุกคลิกคลุกคลิกอะค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักระยะหนึ่งนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะค่ะ แล้วเขาก็จะอิ่มตัว เขาจะดูดซึมน้ำนะคะ เขาจะอิ่มตัว แล้วเขาก็จะพองตัวออกมา แล้วเขาก็คือเขาจะนิ่มอะค่ะ เขาก็จะเหมือนมะพร้าวขูดทั่วไปนะจ๊ะ แล้วแต่ว่าเอามาทำใส่ถั่วแปบเนี่ย ป้า kwang ต้องเอามานึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเขาอิ่มตัว อมน้ำแล้วนิ่มตัวแล้วนะคะ ป้า kwang ก็จะเอามานึ่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เขาสุกนะคะ เวลาที่เราทำใส่ถั่วแปบเขาจะได้ไม่บูดง่ายๆนะจ๊ะนะ นี่เป็นเคล็ดลับหนึ่งนะคะสำหรับใครที่หามะพร้าวขูดไม่ได้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะสำหรับสวีเดนนะคะ เป็นชื่อของสวีเดนนะคะ มะพร้าวขูดอบแห้ง แล้วก็จะมีงาขาว และนี่ก็เป็นถั่วเขียวที่เรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือนึ่งในน้ำร้อนนะคะ ประมาณ 20 ถึง 30 นาทีเนาะค่ะ นึ่งถั่วแล้วก็นึ่งมะพร้าวค่ะ มะพร้าวนี่เราก็ต้องนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไม่นึ่งอ่ะ มันจะทำให้บูดง่ายนะคะ ขนมที่เราทำ เพราะว่ามะพร้าวเนี่ยเราจะทำไส้ในของขนมถั่วแปบนะคะ ก็คือเราจะมาทำการแบ่งค่ะ แบ่งถั่วเป็นสองส่วนนะคะ หนึ่งส่วนเอาไว้สำหรับโปะถั่วแปบนะคะ ด้านนอก อีกครึ่งส่วนเนี่ยก็จะเป็นมาผสมกับน้ำ มาผสมกับมะพร้าวนะคะนะ เพื่อที่จะทำไส้นะคะ เพื่อที่จะทำไส้ถั่วแปบจ้ะ มาดูกันเลยจ้า เราก็จะมาทำการแบ่งถั่วแปบก่อนนะจ้ะ แบ่งครึ่งนึงค่ะ ก็คือครึ่งนึงเราเอามาผสมกับมะพร้าวนะคะนะ เพื่อที่เราจะมาทำไส้ถั่วแปบเนาะจ้ะ ตรงนี้เราก็จะเกลี่ยไว้ค่ะ เกลี่ยเกลี่ยไว้ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาแป้งที่ต้มนะคะ มาลงค่ะ ส่วนไส้ถั่วแปบถาดนี่นะคะ เราจะต้องให้มันออกรสชาติเค็มๆสักนิดนึงนะคะ ยังไม่ต้องผสมน้ำตาลนะคะ ผสมแค่เกลือนะคะนะ เป็นไส้ถั่วแปบค่ะ จะมีมะพร้าว มีถั่วแปบ แล้วก็มีเกลือค่ะ สามอย่างเนาะจ้ะ รสชาติจะออกข้างในไส้ในเขาจะเค็มๆมันๆเนาะจ้ะเนาะ แต่ส่วนรอบนอกของถั่วแปบเราจะมาคลุกน้ำตาลอีกทีนึงนะจ๊ะ ใส่เกลือไปเลยค่ะ เค็มมากเค็มน้อยแล้วแต่ชอบนะจ๊ะเนาะ คลุกเลยค่ะท่านเนี่ย เรียบร้อยจ้า ไส้ถั่วแปบค่ะ ต่อไปเราจะมาทำตัวแป้งขนมถั่วแปบกันเด้อจ้า ก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวเนี่ยจ้ะ บวกกับน้ำอุ่นนะคะ ทำการผสมกันค่ะ แป้งมากแป้งน้อย แล้วแต่เราดูปริมาณของถั่วนะคะ ว่าเราใช้ถั่วขนมเยอะไหมนะจ๊ะนะ เพราะว่าถ้าถั่วเยอะเนี่ย แป้งไม่พอ เราก็สามารถมาปั้นแป้งใหม่ได้นะจ๊ะ ป้า kwang จะใส่สัก 4 ถ้วยตวงค่ะ เพราะว่าป้า kwang มีถั่วเยอะอยู่จ้ะ ต่อไปเราเทน้ำลงไปนะคะ ค่อยๆเทน้ำแล้วก็ค่อยๆคลุกแป้งค่ะ ต้องใช้น้ำอุ่นนะคะ เขาจะได้จับตัวดีเนาะจ้ะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปจ้ะ คือเราจะปั้นให้แป้งเหนียวนะจ๊ะนะ พอน้ำเดือดนะจ้า เราก็มาทำการปั้นแป้งกันเลยค่ะ ปั้นให้เป็นกลมๆแบบนี้จ้ะ แล้วเราก็มาตีให้เขาแบนๆนะคะนะ แผ่ให้เขาแบนๆค่ะ แล้วเราก็ต้มลงไปเลยค่ะ เวลาที่ตัวแป้งสุกเนี่ย เขาจะลอยตัวขึ้นมานะคะ พอเขาลอยตัวขึ้นมาแสดงว่าเขาสุกแล้ว ตัวแป้งของป้า kwang นี่จะเบี้ยวๆบิดๆหน่อยนะคะ ตัวแรกสองตัวแรกเนี่ย <laughs> เพราะ <laughs> ทำกินเองที่บ้านเนาะจ้ะเนาะก็ไม่ต้องสวยงามมากมายเอาตามสะดวก เขาจะค่อยๆลอยขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็แผ่เขาออกแบบนี้นะจ้ะ เป็นวงกลมค่ะ แล้วก็ทิ้งลงไปเลย พอเขาลอยตัวนะคะ เราก็จะมีน้ำเปล่าธรรมดาหนึ่งถ้วยนะคะสำหรับแช่แป้งที่สุกแล้วนะคะ ที่ลอยตัวออกมาเนี่ย เราก็ตักใส่ลงไปในน้ำเปล่าก่อนจ้ะ น้ำเปล่าธรรมดานะคะ เพราะว่าแป้งเขาจะได้ไม่ต้องติดกันค่ะ เริ่มลอยขึ้นมาแล้วค่ะ ตักออกไปเลย ใส่น้ำเปล่า ถ้าเราใส่น้ำเปล่าอย่างนี้เขาจะไม่ติดกันนะคะ ตัวเขาจะไม่ติดกันจ้ะ มันก็จะง่ายในการปั้นนะจ๊ะนะ สองตัวนี้ก็สุกแล้ว ใส่ลงไปเลย ต่อไปเราก็มาทำการตักแป้งที่เราแช่ไว้น้ำเย็นนะจ๊ะ วางลงไปบนถั่วเลยค่ะ ให้มันสะเด็ดน้ำสักหน่อยนึงค่ะ ต่อไปมาทำการปั้นเลยค่ะ คือด้านนอกเขาก็จะมีถั่วติดนะคะ แล้วเราก็จะเอาใส่ของขนมเนี่ยวางลงไปตรงกลาง แล้วเราก็จะปิดค่ะ เราสามารถ กลิ้งได้นะคะ นี่จ้า 1 ตัว ตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วแต่เราได้จ้ะ แล้วแต่เราจะปั้นแป้งนะคะ คลุกแป้ง คลุกถั่วอีกรอบนึง ต่อไปเรามาทำการขั่วเม็ดงากันนะคะ เม็ดงาเนี่ยป้ากวางใช้เม็ดงาขาวนะคะ วันนี้ป้ากวางมีเม็ดงาขาว ปกติจะใช้เม็ดงาดำก็ได้นะคะ เม็ดงาดำเม็ดงาขาวใช้ได้ทั้งคู่นะจ๊ะ เรามาทำการขั่วไฟอ่อนๆถึงไฟกลางค่ะ ขั่วให้หอมนะคะ ขั่วให้หอม ต่อไปเราก็เอามาตำให้เขาแหลกสักหน่อยนึงค่ะ เสร็จแล้วเราค่อยเอาไปคลุกกับน้ำตาลนะคะ ขั่วเลยจ้า และนี่ก็จะเป็นน้ำตาลโรยถั่วแปบด้านนอกนะจ๊ะ ซึ่งรสชาติของถั่วแปบด้านนอกเนี่ย โรยน้ำตาลเนี่ยเขาจะหวานนะคะ จะให้เขาออกหวานเลยค่ะ ไม่มีเค็มนะจ๊ะ ใส่ข้างในเขาจะเค็ม แต่ด้านนอกของตัว ขนมถั่วแปบ จะหวานนะคะ ก็คือ นี่ก็จะเป็น งาขาวที่เราขั่วเรียบร้อยแล้วเราก็มาโขลกให้เขาแตกนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่ากลิ่นหอมของเขาจะออกมาเยอะๆนะคะ เราก็ทำการผสมกันเลยค่ะ น้ำตาลเราจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เรานะคะนะ นี่ป้า kwang ก็จะผสมเลยค่ะ ก็จะเป็น งาขาวกับน้ำตาลสองอย่างนะคะ ก็จะมีความหวาน ความมัน ความหอมนะคะสำหรับโรยตัว ขนมถั่วแปบจ้ะ เรียบร้อยค่ะ น้ำตาลสำหรับโรยนะคะ